สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ แต่ที่แอดมาก็ไม่ได้พาเพื่อนๆมาชมไอคอนสยามในส่วนที่เปิดให้บริการแล้วครับ จะพาเพื่อนๆมาพบกับไอคอนสยามเฟสที่สองครับ ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ตามภาพเลยครับ ทางด้านหน้าก็เริ่มสวยขึ้นมานะ และก็จะมีกำหนดเปิดให้บริการเมื่อไหร่ จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง ยังไงตามมาชมความคืบหน้าพร้อมๆกันเลยครับผม ตอนนี้ผมอยู่บนเรือโดยสารเจ้าพระยานะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ห้างไอคอนสยามครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ แอดก็มาจากนนทบุรีก็นั่งเรือด่วนยาวเลยครับ มาขึ้นที่ไอคอนสยามเลย อัตราค่าโดยสารที่แอดนั่งมาก็ สิบหก บาทครับ ด้านหน้าก็คือไอคอนสยามนะครับ ไอคอนสยามเฟสแรกด้านหน้านี้ก็เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วครับ เดี๋ยวแอดก็จะเดินเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็จะข้ามมาเลยนะ มาออกที่ประตูด้านหน้าเลยครับ ที่จะเชื่อมกับตัวสถานีเจริญนครเลยนะครับ พอเราออกมาหน้าห้างนะครับ ก็จะเจอกับไอคอนสยามเฟสสองครับ จะตั้งอยู่เลยนะ ตรงกลางเลยครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย โดยที่จะมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ สถานีเจริญนครนะ เป็นตัวที่อยู่กึ่งกลาง และก็เป็นตัวเชื่อมระหว่างเฟสหนึ่งและเฟสสองเข้าด้วยกันครับ ถ้าเพื่อนๆนั่งรถไฟฟ้ามานะครับ ก็มาลงที่สถานีเจริญนคร แล้วก็เลือกได้นะครับ ว่าจะมาไอคอนสยามเฟสหนึ่งหรือเฟสสอง โดยที่เราก็เนี่ยครับ จะเดินลอดด้านใต้ของรถไฟฟ้าข้ามไปฝั่งนู้นได้ครับ เป็นทั้งสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็เป็นทั้งสะพานลอยไปในตัวเพื่อนๆถือว่าสะดวกมากเลยนะครับ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีทองทางด้านหน้านะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้าสายที่สั้นที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีระยะทางไม่ถึง สอง กิโลเมตรครับ อัตราค่าโดยสารก็อยู่ที่ สิบห้า บาทตลอดสายนะครับ เพื่อนๆถ้านั่งมาจากสถานีกรุงธนบุรีจะมาไอคอนสยามก็นั่งมาได้เลยครับ หรือใครจะไปที่โรงพยาบาลตากสินก็นั่งมาได้เช่นกันนะครับ ทางด้านนี้ก็คือไอคอนสยามเฟสสองครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มโชว์ความสวยออกมาแล้วนะครับ ดูสวยมากเลยครับเพื่อนๆ สำหรับไอคอนสยามในเฟสนี้นะครับก็ตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่กว่าๆครับประกอบด้วยตึกสูง ยี่สิบเก้า ชั้นนะครับความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมตรครับแล้วก็มีชั้นใต้ดินอยู่อีก สอง ชั้นเลยนะครับ ใช้เงินลงทุนกว่า สี่พัน ล้านบาทเลยครับประกอบด้วยโรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินกรุงเทพนะครับในเครือฮิลตัน มีห้องพักจำนวน สองร้อยสี่สิบสี่ ห้องครับแล้วก็มีร้านอาหารนะครับมีห้องอาหารห้องประชุมสระว่ายน้ำฟิตเนสนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตโดยอาคารสูง ยี่สิบเก้า ชั้นนะครับและชั้นใต้ดินอีก สอง ชั้นจำนวนหนึ่งหลังของเฟสนี้นะครับที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับเพื่อใช้เป็นอาคารพาณิชยกรรมสำนักงานตลาดโรงแรมสถานศึกษาและที่จอดรถครับเรียกได้ว่าค่อนข้างครบครันเลยนะครับสำหรับที่นี่ โดยตามกำหนดแล้วนะครับส่วนที่เป็นห้างสรรพสินค้าครับของเฟสสองนะก็จะเปิดให้บริการในไตรมาสสี่ของปีนี้ครับ แต่ส่วนที่เป็นโรงแรมนะครับส่วนที่เป็นโรงแรมก็จะเปิดให้บริการภายในปีหน้าครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็อดใจรอกันอีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวก็ได้ใช้บริการกันแล้วครับอีกไม่กี่เดือนนะครับเพื่อนๆ เรียกได้ว่าภายในไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับย่านคลองสานย่านเจริญนครนี่ก็สะดวกสบายขึ้นมากเลยครับ มีทั้งห้างสรรพสินค้าขึ้นมานะครับมีทั้งการเดินทางที่สะดวกขึ้น ยกตัวอย่างอย่างแอดอย่างเงี้ยครับแอดอยู่นนทบุรีนะแอดก็นั่งเรือโดยสารเจ้าพระยาเรือด่วนเจ้าพระยาก็มาขึ้นที่ไอคอนสยามได้เลยครับแค่สิบหกบาทเองนะ มาถึงที่ห้างได้เลยครับไหนจะมีรถไฟฟ้าสายสีทองทางด้านหน้าครับแล้วก็มีทั้งรถเมล์ประจำทางทางด้านล่างอีกเรียกได้ว่าค่อนข้างสะดวกสบายนะครับใครสะดวกทางไหนก็มาทางนั้นได้เลยครับ เหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะเปิดให้บริการแล้วนะครับ เปิดวันแรกเมื่อไหร่เดี๋ยวแอดก็จะมาจัดให้อย่างแน่นอนเพื่อนๆรอชมได้เลยครับ ตอนนี้แอดลงมาด้านล่างนะครับ ทางด้านบนก็คือที่เราอยู่เมื่อกี้ครับ ก็คือสถานีเจริญนคร ส่วนทางด้านล่างก็คือถนนเจริญนครนะครับ อยู่บนเขตคลองสาน อันนี้ก็คือส่วนที่จะเชื่อมกันครับ ระหว่างตัวสถานีกับตัวห้างในเฟสสองนะ เพื่อนๆก็เห็นนะครับ การเดินทางทางด้านล่างก็จะมีรถไปมาค่อนข้างเยอะเลยครับ ทางด้านบนก็จะสะดวกอย่างมากเลยนะ ในการเดินเชื่อมไปเชื่อมมาไม่ต้องลงมาที่ด้านล่าง ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรรอลุ้นกันได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปแอดขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ